คุณไปกรอเทปย้อนอดีตในยุคเราโดดที่ความรักดูจริงใจกว่าครั้งไหนๆ 2538 เอาเธอมาจีบภาพยนตร์น่ารักที่ไม่ว่าจะยุค 58 หรือ 38 ก็ต้องชอบ 19 มีนาคมนี้มาโดดกันในโรงภาพยนตร์
เป็นไงบ้าง
1,700 องศา ทำอะไรดีนะ
พร้อมไหม
พร้อม
ภาพและเสียงพร้อมแล้ว ซ่อนกล้องไว้ไหน ตรงที่เธอแน่ใจว่าเขาต้องมองมัน
รู้ไหมว่าฉันได้ยิน
ติดตาม แล้วไปไหนต่อ กลับ
เออค่ะ ฉันเรนนี่จาก SCP
ไปนี่ กดดู
หน่วยดูแลนิคมอุตสาหกรรมค่ะ
ใครบ้าง
พบว่า Carlisle Industries ไม่ผ่านมาตรฐานความปลอดภัย
แมนน้อย
OHSA
แมนน้อย
โอเค
แมนน้อยทำอะไร
ตอนนี้หัวหน้าของผมไม่อยู่นะครับ ผู้ช่วยคุณนามบัตรหรือว่าเบอร์โทรแล้วผมจะบอกเขาให้ติดต่อกลับไปอีกครั้ง
แมนน้อยทำอะไรอยู่ แมนน้อยกินข้าวหรือยัง
ผมคิดที่จะเอาผู้ชายร่างยักษ์ไปนั่งตรงแผนกต้อนรับ
แมนน้อย
ความประทับใจแรกเป็นเรื่องสำคัญ
ทำอะไรอยู่
ขอโทษนะคะคุณ
ฮะ
รีโมครับ
ทำอะไรอยู่
นี่คือเหตุที่ฉันมาวันนี้ก็คือคุณรีมัสนะคะ
ก็เดิน แกะไอ้นี่เท้าอยู่
งั้นคุณต้องนัดหมาย
อ้าวเหรอ
ว่าผมจะปิดแล้ว
ก็นึกว่าวาดรูปเห็นวาดรูป
ไม่ควร
รู้ไหมครับว่าเขาอยู่ไหน
อยู่
ก็ลองหาสิ
นี่ที่รัก
ไม่ได้วาดรูปอยู่เหรอ
ตรงนั้นนะ ภาพยังแรง
หืม
ว่าไงคะ
แกะเล็บ
หัวหน้า
แกะเล็บ
นิ้วก้อยเท้าอยู่
ผมกำลังจะปิดและคุณต้องออกไปแล้ว
เหรอ มีนิ้วก้อยเท้าด้วย
สามีมีอะไรเหรอ
ไม่เอานะ เอริก เจนซี่ต้องการความช่วยเหลือ ได้เลย
ยัดเทียมตัวที่ B1 และ2และ